ภาคสองเรื่องบิ๊กโจ๊ก ขึ้นประเด็นหน่อยนี่คือมันมีรายละเอียดเยอะนะแล้ววันนี้ต้องบอกว่าคือ ถ้าดู PhuttaTalk มันก็จะมีมุมต่างอ่ามุมต่างต่อมาคุณผู้ชมครับสำคัญมากไม่อยากให้ดึก ช่วยเปิดผังเมื่อกี้เพจตัวบุคคลสักนิดหนึ่ง สามารถสรพงษ์อ่าเดี๋ยวลองขึ้นเพจเต็มก็ได้อ่าเห็นนะฮะ แล้วต้องบอกก่อนตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขาปฏิเสธกันหมดถูกไหมทุกคนคือผู้บริสุทธิ์ก่อนนะครับถึงแม้ตำรวจจะสงสัยนู่นนี่นั่นน่ะเออหรือแจ้งข้อหาเนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปทางปปช
ครับ
ล่าสุดเนี่ยท่านออ่างเนี่ยท่านก็ให้ทนายความไปแจ้งความเอาผิดท่านภาคภูมิแล้วเพราะเข้าใจว่าท่านออ่างเนี่ยคณะกรรมการปปชท่านก็ปฏิเสธเรื่องการรับทอง
ครับ ครับ
แต่มันมีคนคนหนึ่งก็คือคุณสุรสิทธิ์ คุณสุรสิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมฮะอ่ะคุณผู้ชมดูในผังนะครับคุณสุรสิทธิ์เนี่ย ขอภาพรถ เอาผาดหน่อยได้ไหมเออขวามือเปลี่ยนได้เลยจ้ะเป็นภาพรถเอาผาดจ้ะ เล่าดีไหมเนี่ย อ่ะแต่ก็ต้องคุยแหละเพราะทุกอย่างอย่างที่บอกทุกอย่างที่เรานำเสนอไม่มีอคติอะไรกับใครทั้งสิ้นมันก็ต้องคุยกันเออโทษทีนะ เอ่อต้องเป็นภาพตอนเปิดแล้วส่งทองแล้วฟีดภาพหยุดตรงนั้นตอนเปิดแล้วส่งทอง ตอนเปิดแล้วส่งทองอ่าตอนเปิดแล้วส่งทอง เนี่ยฮะ อ่ะคนเนี้ยอ่ะอยู่อยู่ตรงนี้ ก็ กำลังสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นใครกันหนอและจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไปรับทองแล้วเอาทองไปให้ท่านคณะกรรมการปปชออ่างหรือไม่
ครับ
หรือไม่นะฮะเพราะปปชปฏิเสธแล้วองค์ประชุมใหญ่ก็มีการตั้งกรรมการสอบเรียบร้อยแล้วเอากลับมาตรงนี้ คนคนนี้เนี่ย ที่ว่าชื่อสุรสิทธิ์เนี่ย คุณผู้ชมครับ เอาอย่างนี้เลย ทีมงานเบอร์ภาพเอกแล้วใช่ไหมเออเบอร์ภาพคุณเอกมาแล้วใช่ไหมอ่ะเปิดหน้าเบอร์เบอร์เลยเบอร์เบอร์แบบไม่ต้องเห็นอะไรเลยเบอร์เบอร์คนที่ชื่อว่าเอกเอาเบอร์ไปเลยเออแล้วเจาะมาที่หน้าพี่ ล่าสุด คุณผู้ชมครับอ่านี่แหละครับถามว่าคนคนนี้ที่เปิดใน PhuttaTalk คือใครอ่าหยุดไว้เลยจากทีมงานนิ่งเอาไว้อย่างนี้เลยจ้ะนิ่งเอาไว้อย่างนี้ไม่ต้องรับรู้ว่าเขาเป็นใครไม่ต้องรู้ที่ยงที่อยู่ แค่กำลังจะบอกว่า เขาเป็นญาติคุณสุรสิทธิ์ครับ และขณะเดียวกัน ถามว่าคุณสุรสิทธิ์วันนี้ไปอยู่ที่ไหน คุณสุรสิทธิ์ที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นคนถือทองเนี่ยนะฮะสองร้อยสี่สิบหกแต่จะเอาไปให้ปปชหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้สุดแล้วแต่ ญาติคนนี้คือคุณเอกบอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนฮะว่าสุรสิทธิ์ไปรับทองให้ใครหรือไม่ แต่ขณะเดียวกันจำได้ว่า วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม มีตำรวจถือหมายค้นเข้ามาที่บ้านครับ และหมายค้นที่เข้ามาที่บ้านเป็นหมายค้นเกี่ยวกับยาเสพติด และตอนนั้นเป็นชุดสืบของทางภาคเข้ามาเข้ามาตรวจค้น คุณเอกซึ่งเป็นญาติกับคุณสุรสิทธิ์บอกว่าตอนนั้นชุดสืบ ขอหมายจะมาดูเรื่องยาเสพติด และตอนนั้นเนี่ยพยายามถามชุดสืบว่าเอ๊ะบ้านเราไปเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดชุดสืบบอกเอางี้ เขาขอหมายมาเรื่องยาเสพติดแต่ตอนที่ชุดสืบมาที่บ้านเห็นบอกว่าตอนนั้นขอเก็บโทรศัพท์มือถือเอาไปตรวจสอบแล้วเอาคุณสุรสิทธิ์เนี่ยนะฮะไปสอบที่โรงพัก โดยเชิญคุณสุรสิทธิ์คนที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะรับทองแล้วไปส่งให้ใครหรือเปล่าเอาไปที่โรงพักสอบกันแบบข้ามวันข้ามคืนนะฮะ เห็นบอกจับตอนนี้ปล่อยอีกทีคือหกโมงเช้าโดยมีการเอาไปสอบที่โรงพักตรงบริเวณชั้นสาม และดูเหมือนกับมีการขอสอบถามเรื่องทองคำ สุรสิทธิ์ไม่ได้บอกรายละเอียดเยอะแต่สุรสิทธิ์บอกว่าได้เซ็นอะไรไปบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องทองคำ ในกระดาษ เอ สี่ และณปัจจุบันนี้หลังจากสุรสิทธิ์ถูกปล่อยตัวออกมา สุรสิทธิ์กินไม่ได้นอนไม่หลับและออกจากพื้นที่ทันทีฮะ ประมาณนี้ ฟังเสียงฮะ
ที่ที่ที่พูดไปแกแกว่าแกไม่รู้จักนะครับ
อืมอืม
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
อา
ขึ้นไปกรุงเทพมั่งแกลงมานี่มั่งอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อแต่ปกติแกไม่ได้อยู่ใต้ตลอดอย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้อยู่ตลอดมารู้ข่าวตอนแกว่าตำรวจมาครับตำรวจมาวันนั้นมาตำรวจมาประมาณเจ็ดแปดคนนึงก็ทีหลัง มีอาวุธได้มาซึ่งก็มีใบได้มามาข้อคน
อืม อืม
คนเนี่ยว่ามาคนยาเสพติดได้แบบนั้นนะครับ มันมีเขียนเสื้อดำมีปอบปากแปดอะไรผมก็ไม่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 ค่อยรู้เหมือนกันวันนี้น่าจะเป็นปากแปดได้เยอะ
อา ค่ะอืมอืม
คนหรือที่นอนใต้ที่นอนบน ในตู้เลยคือคือหรือหมดเลยครับ
อืมอืมค่ะพี่
เขาก็ชวนชวนพีซิตนะครับชวนพีพีซิตไป ข้อข้อไปสอบปากคำเลยหลวงท่าช่างครับ
อืม
แกวันหลังจะแกกลับมาแล้วนะ
อืม
ก็แกล่ำเรื่องเรื่องนั่นเรื่องข้างบนไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดที่บ้านนั่นเป็นอะไร
อืมอืม อืม
แกไม่ได้เหลาผมมาครับ
อืม
ผมก็ไม่ค่อยกล้าถามเพราะเราไม่ไม่รู้ว่าเขาเหตุเป็นเรื่องมันเพื่อไม่ค่อยอ่านถามครับซึ่งแกก็ความระแวงแกนอนไม่รับด้วยกันครับ
อืม อืม อืมอืมซึ่งตั้งแต่วันที่เกิดเหตุที่ตำรวจปล่อยแกมาเนี่ยแกก็คือออกจากบ้านเลย
มานอนได้คืนเดียวครับแกกลัวครับระแวงไม่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่งประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ อืมตอนนี้ครอบครัวได้ติดกับติดต่อกับแกบ้างไหมคะพี่
ติดต่อไม่ได้เลยครับ
อืมก็คือหายไปเลย
หายไปเลยครับ
อืมเพราะว่า
แกน่าจะกลัวอะไรกันนะครับ
อืมอืมให้มาเกี่ยวข้องกับ
กลัวครับเราประชาชนตัวเล็กไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับ
อืม อืม
ที่ที่ที่
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือ ที่ที่วันนี้เขาพยายามบอกเราก็คือว่าหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องยาครอบครัวเขาไม่เกี่ยวกับยา
ครับ
สองทำไมคุยเรื่องยาแล้วกลายมาเป็นเรื่องทอง
ครับ
เอาแหละทั้งหมดนี้ผมจะไม่ไปชี้นำอะไรทั้งสิ้นแต่เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนในฐานะสื่อเราไปเจออีกคนหนึ่งอ่ะผมเรียกนามสมมุติแล้วกันเอาเป็นนางเอกอีเอกเอกแล้วกันหรือนางไก่
ครับ ครับ
คุณไก่เนี่ยเขาก็ขอความเป็นธรรมกับทางรายการมาเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านพักแต่ตอนที่ชุดสืบมาถึงเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเขาก็สงสัยบอกโอ้โหเนี่ยมาขอค้นเรื่องยาแต่ปรากฏว่าเอาไปสอบข้ามคืนแล้วตอนเช้าปล่อยตัวมาก็ถามคุณสุรสิทธิ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคุยเรื่องอะไรปรากฏว่าหนึ่งในนั้นคือเรื่องทองคำแต่เอาแหละเขาไม่อธิบายต่อว่าเรื่องทองคำเนี่ยลึกๆตำรวจคุยอะไรกับเขาแต่ที่แน่ๆมีการให้เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ เอาไว้เนี่ยนะฮะซึ่งโอ้โหคุณสุรสิทธิ์น่าจะยอมรับด้วย ข่าวนี้โอ้โหถ้าสุรสิทธิ์ยอมรับแล้วเป็นคนถือทองด้วยแล้วหลังจากนั้นจะไปไหนล่ะฮะไปปปชหรือเปล่าหรือจะไปถึงใครอะไรยังไงล่าสุดเขาบอกตอนที่มาสอบเนี่ยไก่บอกกับเราบอกโหเสียดายอย่างเดียวคือพูดไม่เพราะเลยกับคุณสุรสิทธิ์ขึ้นมึงขึ้นกูกับเขาตลอดเลยแต่น่าสนใจนะสุรสิทธิ์ไม่ยอมบอกใครเลยว่าไอ้ที่เขียนน่ะเขียนอะไรแต่เหมือนกับคนใกล้ตัวบอกสุรสิทธิ์เขาน่าจะยอมรับผมใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ครับ ครับ
ส่วนที่ว่ายอมรับแล้วจะไปยังไงต่อแล้วแต่ตำรวจแล้วล่ะครับตอนนี้ถามว่าเป็นธรรมไหมเขารู้สึกว่าสุรสิทธิ์ยังรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมนะครับแล้วอยากจะขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชนเพียงแต่ว่าตอนนี้เขากังวลและเขากลัวครับส่วนเราก็ถามตรงๆบอกแล้วไปหิ้วทองจริงหรือเปล่าไปหิ้วให้ใครใครสั่งมาคนใกล้ตัวบอกเขาไม่รู้เพราะผัวไม่ยอมเล่าหลังจากออกจากโรงพักผัวไม่พูดอะไรเลยแต่ผัวกลัวมากและผัวก็ไม่อยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปไหนแล้วคนในบ้านก็บอกติดต่อไม่ได้แล้วทั้งภรรยาก็ติดต่อผัวไม่ได้ทั้งลูกก็ติดต่อไม่ได้ทั้งป้าก็ติดต่อไม่ได้ลุงก็ติดต่อไม่ได้คือในบ้านน่ะญาติทั้งหมดติดต่อไม่ได้เลย
ครับ
แต่เชื่อว่าเขาปลอดภัยถ้าบอกว่าเขาเอาทองมาจริงๆแล้วเขาส่งให้ใครงานนี้มีหนาวล่ะครับคดีนี้อ้าวกลับมาตรงนี้งานนี้ได้มีหนาวล่ะครับคดีนี้ล่าสุดเนี่ยนะเราโทรศัพท์ไปเช็คอีกว่าเราต้องเอาข้อมูลว่าจริงๆแล้วมันมีการไปหาคุณสุรสิทธิ์จริงๆใช่ไหมเราเช็คไปยังผู้กำกับสภ.ท่าฉางพันตำรวจเอกบัณฑิตท่านติดภารกิจอยู่แต่ท่านก็ให้ข้อมูลเอาเปิดภาพตำรวจวงแถลงขึ้นมาเจาะหน่อยก็ได้เออวงแถลงข่าวเอาขึ้นมาเจาะหน่อยนี่ฮะ ผู้กำกับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการประสานมาจริงๆนะครับว่าจะมีการเข้ามาในพื้นที่ก็คือเขาประสานพื้นที่มาก่อนส่วนที่ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอันนี้ท่านผู้กำกับในพื้นที่บอกไม่ทราบ
ครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าพีคเหมือนกัน คุณสุรสิทธิ์น่าจะแจ้งความกลับนะครับกับชุดที่เข้าไปหาเขาที่บ้าน อ่ะ ผู้กำกับบอกประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้ครับอ้าวเรากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะ เรื่องมันยังไม่จบเพราะเมื่อวานนี้เฮียอังใช่ไหมที่ไอสารวัตรเขาคุยด้วยภาพปึกเงินเฮียอังหน่อยฮะ เพราะเมื่อวานเฮียอังก็บอกอ้าวจริงเพราะคนก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะบิ๊กโจ๊กท่านได้งงได้เงินมาจากเฮียอังจริงว่าตามข่าวที่ลือกันเฮียอังเมื่อวานนี้เปิดใจกับ PhuttaTalk ท่านไปดูย้อนหลังได้เลยเฮียอังบอกมันมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์เพราะบิ๊กโจ๊กท่านแนะนำมาเราก็เลยบอกเฮ้ยมันจริงเหรอวะแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ทีเป็นล้านๆเลยเหรอวงการพระเนี่ย
ครับ ครับ
เพื่อความเป็นธรรมกับท่านบิ๊กโจ๊กแล้วก็เฮียอังเราก็ไปถามคนกลางว่าเขาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันจริงเหรอสมมุติต้า อาต้าแนะนำคนที่มีพระเก่าแก่ให้กับพี่แล้วพี่เป็นเซียนพระ
ครับ
พี่ไปซื้อมาเนี่ยนะแล้วพี่สามารถได้พระราคาถูกและได้กำไรพี่จะต้องแบ่งให้ต้าจริงไหมปรากฏเรื่องจริงนะฮะ เออก็แสดงว่าบิ๊กโจ๊กได้ส่วนแบ่งในวงการพระก็แบ่งกันจริง
ครับ
คือถามว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนี้ทางด้านคุณนัทแฟนพันธ์แท้คุณธนัชชัยวชิรศักดิ์บอกเฮ้ยมันมีอย่างนี้จริงเรื่องแบ่งเปอร์เซ็นต์ถูกไหมต้า
ครับ ครับ ก็คือว่าถ้าคุณนัทนะครับบอกว่าถ้าเอาตามตลาดวงการพระเครื่องทั่วไปเนี่ยสมมุติว่ามีนายกเป็นนายหน้ามาบอกกับเซียนพระว่าจะพาไปซื้อพระเครื่องกับคนคนหนึ่งหนึ่งล้านบาท โดยปกติวงการพระเครื่องเนี่ยนะฮะตัวของนายกเนี่ยจะเป็นนายหน้าและได้ค่านายหน้าจากยอดซื้อพระของเซียนพระ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ หนึ่งแสนบาทนะครับ ซึ่งถ้าเทียบเทียบกับนายหน้าที่ดินเนี่ยก็ จะได้สัดส่วนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ถือว่าวง
เอางี้ง่ายๆเลยให้เข้าใจง่ายๆอ่ะเจาะมาตรงนี้หมายความว่ามันมีจริงหลักๆต้าและเมื่อมันมีจริงคือแบ่งเปอร์เซ็นต์คือ สิบเปอร์เซ็นต์โดยหลักแล้วแต่ความชื่นชอบมี
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สมมุติผมไม่ได้พระราคาถูกมาและไอ้ต้าแนะนำมาให้ผมผมสามารถทำกำไรได้สามสิบล้านอ่ะสมมุติผมอาจจะให้ต้าไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะยังไงผมก็กำไรมันมีแบ่งแบบนี้จริงๆและที่สำคัญก็คือการแบ่งแบบนี้เซียนพระเขาทำแบบนี้อยู่แล้วยกตัวอย่างอย่างกรณีเซียนพระมีพระดีสมเด็จวัดระฆังราคาสิบล้านเซียนพระอยากได้แต่ไม่มีเงินซื้อจึงจำเป็นต้องไปเรียนเชิญเซียนรายอื่นมาช่วยแล้วเซียนพระรายอื่นก็ออกเงินซื้อก่อนแต่พระเข้าร้านตัวเองหลังจากนั้นเซียนพระที่ออกเงินจะต้องได้เงินคนละครึ่งกับเซียนพระที่ขอซื้อในราคาที่ถ้าขายได้แพงก็ต้องแบ่งเซียนพระที่ออกทุนก่อนด้วย
ครับ ครับ
โอ้โหไม่มีอย่างนี้เหรออันนี้กลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะเพราะของบิ๊กโจ๊กเนี่ยทางด้านเสี่ยอั๋นเขาบอกว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เพราะบิ๊กโจ๊กแนะนำพระมาดีแล้วเขาขายได้กำไรอันนี้กลายเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับวงการพระก็คือไม่มีตังค์แต่รู้ว่าเนี่ยเซียนคนอื่นมีเงินเซียนคนอื่นเนี่ยก็ออกให้พี่เพื่อไปซื้อก่อนพอพี่ได้กำไรปุ๊บพี่ก็ต้องมาแบ่งให้เซียนคนอื่นกำไรด้วย
ครับ
โอ้มีอย่างนี้จริงๆส่วนถามว่ามันจะฟอกเงินได้หรือไม่อย่างไรเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้มันตรวจสอบได้เพราะแน่นอนคนขายพระสมมุติคุณบอกซื้อมาสิบล้านเขาก็ไล่บี้ตามไปเลยว่าเฮ้ยไอ้คนที่ขอซื้อคุณเอาเงินมาจากไหนสิบล้าน เพราะฉะนั้นเอาแหละเรื่องของเฮียอั๋นก็คงจะเหมือนกันถ้ามีการแบ่งเปอร์เซ็นต์มันก็สามารถไล่ตามว่าแต่ละคนหาเงินมาจากไหนอ้าวฟังเสียงคุณนัทแฟนพันธ์แท้หน่อยฮะจตุคาม
ในขอในงอบอกว่าพี่นัทครับผมจะพาไปซื้อพระบ้านบ้านหนึ่ง ซื้อพระนะไปถึงว่าพาผมอะเข้าไปซื้อกับผู้ที่มีพระเครื่องโอเคกติกาง่ายสุดนะ ผมซื้อเท่าไหร่จากยอดซื้อคุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจน ของวงการจะดีกว่าขออนุญาตเปรียบเทียบ ที่ดินบางที สามเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ไม่ถึงขายยากกว่าเอ๊ะอย่างนี้ง่ายเลยเพราะอะไรเพราะมันมีผู้ซื้อรองรอรับเลยยกยกเกรดจากเปลี่ยนจากในกรในขอในงอด้วยกันแล้วเปลี่ยนเป็นเซียนด้วยกันแล้วสมมติเซียนด้วยกันเนี่ยบอกเอ้ยพี่นัทเราเป็นเซียนด้วยกันน่ะรู้จักกันพอดีผมไปเจอบ้านบ้านหนึ่งว่ะแต่ว่าอันนี้ต้องให้พี่นัทเข้าไปซื้อว่ะอันนี้แจกแทนที่อยาก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะกลับกลายเป็นสมมุติถ้าผมซื้อหนึ่งล้านสมมุตินะฮะผมซื้อหนึ่งล้านเนี่ยถ้าเป็นเซียนเออถ้าเป็นคนอื่นอ่ะคุณจะได้กำคุณจะได้ค่าค่าติดต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณได้หนึ่งแสนละอ่าแต่ถ้าเป็นเซียนด้วยกันกลับกลายเป็นถ้าผมซื้อหนึ่งล้านผมขายเท่าไหร่กำไรฮาฟเลยอยู่ในห้างบันทิพย์งามวงศ์วานอยู่ในร้านเนี่ยแล้วมีเอ่อในกอในขอในงอเอาพระเข้ามาขายสมมุติว่าเอาเข้ามาขายร้านผมแล้วกัน มีสมเด็จวัดระฆังองค์หนึ่งแพงที่สุดในประเทศไทยคือสมเด็จวัดระฆัง เอามาขายเสร็จตีราคาสิบล้านด้วยปัจจัยหลายๆประการเช่นผมอาจจะเงินไม่พออาจจะดูแบบไม่กล้าซื้อผมต้องเชิญผมขออนุญาตเชิญเซียนโทนบางแคสมมตินะ อาจจะเจออาจจะเชิญเซียนบอยท่าพระจันทร์อาจจะเชิญพี่ต้อยเมืองนนท์อาจจะเชิญคุณหมึกท่าพระจันทร์เชิญใครก็แล้วแต่พระเข้าร้านผมนะแต่ผมยังไม่จ่ายเงินซื้อยังไม่สามารถกล้าที่จะซื้ออาจจะเชิญเฮียประเสริฐมาเฮียเสริฐช่วยดูให้หน่อย เฮียเขามาดูเสร็จนัดซื้อเลยเดี๋ยวพี่ออกตังค์ ของเข้าร้านผมนะเขาออกเงินสิบล้านกำไรต้องแบ่งกับผมคนละครึ่ง
อ่าเห็นไหมมันมีแบบนี้อ่ะทั้งหมดนี้ก็ผมเชื่อว่าตำรวจไทยเดี๋ยวก็คงต้องพิสูจน์ตัวเองและทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่างที่บอกยังไม่มีใครถูกตัดสินว่าเป็นผู้ผิด
ครับ
ทั้งหมดก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่การแจ้งกระบวนการทางข้อหามันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายส่วนหนึ่งที่จะต้องนำไปสู่การพิสูจน์ความจริงจบครับ
ครับ
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ ยี่สิบห้า บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
พุทธทองรู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง